ไอ้นี่ข่มขืนตัดเครื่องเพศ ไอ้นี่โจรลักทรัพย์ตัดแขนถึงนี่เลยครับฆาตกรฟันหัวขาดเลยครับ โอ้โห พี่เร่งอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ ชิบหายแล้ว สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Viewfinder นะครับ โดยผมจีน Viewfinder ครับ กับคลิปที่เราจะมาพูดถึง House of the Dragon ใน episode ที่ หนึ่ง กันครับ ต้องบอกว่า House of the Dragon ตอนแรกตอนที่ หนึ่ง โอ้โห สนุกสมราคาคุยที่เขาโม้เอาไว้จริงๆครับ แล้วมันทำให้เรานึกย้อนกลับไปตอนดู Game of Thrones เพราะว่าสำหรับใครที่เป็นแฟน Game of Thrones แล้วก็แนะนำให้คนที่ยังไม่เคยดูตอนนั้นน่ะให้เขาอยากดูเนี่ย เราจะพูดคล้ายๆกันครับว่ารอสักนิด รอให้พ้นปีหนึ่งก่อน รอให้ถึงปีสามก่อน เดี๋ยวสนุกแน่นอนอะไรทำนองนั้นครับ แต่ House of the Dragon ไม่ต้องรออะไรแบบนั้นเลยครับ ตอนแรกตอนเดียวเราก็ได้เห็นภาพรวม เห็นความเข้มข้นของซีรีส์นี้แบบสุดๆเลยครับ เรียกว่า House of the Dragon แค่ตอนแรกตอนเดียว กู้ศรัทธาที่เคยสูญเสียไปจากการดู Game of Thrones ในซีซั่นท้ายๆไปได้แบบหมดจดเลยครับ โอ้เขาจัดเต็มทุกอย่างทุกเม็ดที่ Game of Thrones เคยทำเอาไว้ครับ มีครบทุกความเป็นองค์ประกอบแห่ง Game of Thrones ครับ แน่นอน Visual Effect ตื่นตระการตา มังกร มีความรุนแรงความโหดร้าย nudity ฉากโป๊เปลือยในแบบ Game of Thrones ก็จัดให้ตั้งแต่ตอนแรก เรื่องหักมุม บีบหัวใจ สะเทือนอารมณ์คนดู มีให้ทุกอย่างตั้งแต่ อี พี แรกแค่ อี พี เดียวครับ เรียกว่าแค่ตอนเดียว House of the Dragon ก็ทำให้เราเห็นแล้วแหละครับว่า ภาพรวมของซีรีส์ spin-off ที่เป็น prequel ของซีรีส์ชุด Game of Thrones เรื่องนี้มันออกมาเป็นแบบไหนครับ ตลอดการดู House of the Dragon ในตอนที่หนึ่งนะครับ ผมว่าเราคนดูน่าจะมีฉากจำหรือว่าจุดที่เรารู้สึกว่าอื้อหือ อยากจะลืมก็ไม่ลืมเนี่ยอยากจะลืมก็ลืมไม่ลงเนี่ยหลายๆฉากหลายๆตอนนะครับ เรามาว่ากันฉากต่อฉากเลยดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากเปิดเรื่อง House of the Dragon เปิดเรื่องราวให้เราได้เห็นฉากที่เป็น King's Landing เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าปีก่อนครับ เราได้เห็นมังกรปรากฏตัวมาแบบ <laughs> บินอยู่เหนือ King's Landing เราได้เห็น Dragon Pit ที่เคยปรากฏในซีรีส์ Game of Thrones แต่มันเป็นปรักหักพังไปแล้วนะครับ แต่คราวนี้มาแบบสมบูรณ์แบบครับแล้วในรายละเอียดที่เขาระบุเอาไว้เนี่ยก็คือเรื่องราวในยุคสมัยของ House of the Dragon เนี่ยไทเกเรียนมีมังกรถึง สิบ ตัวนะครับที่อยู่กับตระกูลครับ ดังนั้นใครเป็นสายแบบ ตอน Game of Thrones นะมังกรแค่ตัว สองตัวเนี่ยไม่สะใจคราวนี้สะใจแน่นอนครับ Background Story เรื่องเบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน House of the Dragon ก็เป็นหนึ่งประเด็นที่ คือเราเห็นตั้งแต่เรื่องย่อแล้วแหละครับว่า House of the Dragon เป็นเรื่องราวที่เขาจะเล่าเรื่องของตระกูลไทเกเรียนที่ถึงวันที่จะล่มสลาย แต่จังหวะที่เขาเปิดเรื่องราวมาใน House of the Dragon เนี่ยมันเป็นจังหวะที่เขาเล่าเรื่องของ King Jaehaerys ซึ่งปกครอง King's Landing มานานพอสมควรแล้วกำลังจะสละบัลลังก์หาทายาทแต่หาทายาทไม่ได้ครับอีตรงนี้แหละครับที่ผมว่าโอ้โหรอยร้าวเบ้อเร่อเลยครับอีกหนึ่งฉากนะครับที่ถือว่าเป็นฉาก กระตุกอารมณ์เป็นฉากที่ทำให้คนที่ดู House of the Dragon อยู่แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะจะยังไงยังซึมๆอยู่ตื่นขึ้นมาผมว่าตื่นกันทั้งบ้านแหละครับถ้าอยู่ดูอยู่พร้อมกันนะครับก็คือฉากที่เป็นการเปิดตัวตัวละครเดมอนทาร์แกเรียน น้องชายของวิเซริสทาร์แกเรียนนั่นเองนะครับและแกก็โอ้โหประกาศอำนาจในฐานะผู้คุมเมือง King's Landing กับกองทัพผ้าคลุมทองสุดโหดของแกด้วยการด้วยฉากไอกองทัพผ้าคลุมทองของเดมอนทาร์แกเรียนเนี่ยบุกเข้าไปกวาดล้างอาชญากรในเมือง King's Landing ครับ แล้วไอ้ฉากกวาดล้างอาชญากรเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นฉากที่ เป็นการประกาศครับว่า House of the Dragon จะมาเบอร์นี้นะ โคตรโหดเลยครับ คือถ้าใครดูน่าจะจำได้ครับ ไอ้นี่ข่มขืน ตัดเครื่องเพศไอ้นี่โจรลักทรัพย์ ตัดแขนถึงนี่เลยครับ ไอ้นี่ฆาตกรไอ้เดมอนทาร์แกเรียนมาเองฟันหัวขาดเลยครับแต่นอกเหนือไปจากการประหารหรือว่าการสับมันเป็นชิ้นๆเนี่ย เดมอนทาร์แกเรียนโหดกว่านั้นครับเราเห็นในซีรีส์เลยว่าโอ้โหอยู่ๆมันเอา ศพของคนที่มันประหารใส่ในรถใส่ในเกวียนนะครับแล้วก็ลากออกจากเมืองไป นี่เราจะต้องดู House of the Dragon ที่โหดเบอร์นี้ไปจนจบซีซั่นเลยถูกไหมฮะ <laughs> คือไอเราอ่ะนึกว่าฉากฆ่าล้างอาชญากรในเมือง King's Landing เนี่ยเป็นจุดพีคของซีรีส์ House of the Dragon ตอนที่หนึ่งแล้วนะครับโอ้โหปรากฏว่าไอ้นั่นน่ะเป็นเพียงแค่ปฐมฤกษ์ครับปฐมบทเป็นเพียงแค่ฉากเหมือนกับ introduction เฉยๆเพราะหลังจากนั้นโอ้โห คือซีรีส์มันเปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วนะครับเข้าเกียร์หนึ่งแล้วดึงสองแล้วสามสี่ ไปเร็วมากครับทุกอย่างถูกเร่งเครื่องอย่างรวดเร็วจากฉากกวาดล้างอาชญากรก็มาถึงฉากประลองครับฉากประลองเนี่ยคือเราเห็นมาบ่อยครับในหนังอัศวินอ่ะไอ้ถือแล้ว แล้วก็ชนกันอ่ะปลายไอ้ทวนยาวๆมันก็ไม่แหลมถูกไหมครับก็ชนหักตกม้าก็ประมาณนั้นเราดู Knife Tale มาใช่ไหม เราเคยดูหนังเรื่อง Knife Tale มามันก็ประมาณนั้นครับแต่ที่ไหนได้ ไอ้ที่เราได้ดูใน House of the Dragon คือมันก็ชนกัน ทวนไม้หักจริงครับโล่แตกกระจายเลยครับ แต่มันลงจากม้ามา เราจะขอประลองกันด้วยดาบด้วยขวานและด้วยอีกสสารพัดครับแล้วการประลองเป็นการประลองที่มันไม่ได้แค่ประลองสนุกสนุกนะครับอัศวินทุกคนประลองเอาจริงเอาจังมากครับ ขวานเนี่ยโผล่เข้านี่ฮะ หน้าแหกผมตกใจมากเลยบอกไอ้นี่มึงประลองกันเล่นๆหรือมันโชว์หรือมันโอ้โหเอากันถึงตายขนาดนี้เลยเหรอก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผยออกมาครับว่าคือ เขาไม่ได้รบกันมาประมาณเจ็ดสิบปีแล้วกษัตริย์คงปกครองมาเป็นอย่างดีนะครับทำให้อัศวินเนี่ยไม่ได้ออกรบมาเลยเจ็ดสิบปีไออัศวินรุ่นใหม่ที่ประลองกันอยู่เนี่ยไม่เคยรบในสนามรบจริงๆเลยครับมันสะท้อนออกมาว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้ฆ่านะ <laughs> มันก็เลยมันระเบิดการฆ่าในการประลองนำมาซึ่งฉากที่โหดร้ายแล้วก็เป็นการต่อสู้ที่เราได้เห็นในตอนที่หนึ่งครับแต่ ไอ้ที่เล่าคู่ขนานไปกับฉากประลองเนี่ยมันคือจุดที่ผมว่าเป็นจุดพีคที่สะเทือนใจสะเทือนอารมณ์สยองขวัญแล้วก็ สารพัดอารมณ์ครับที่เกิดขึ้นใน House of the Dragon ในตอนที่หนึ่งกับฉากทำคลอดทายาทของวิเซริส คือไอ้ประเด็นนี้เนี่ยมันมีการปูมันตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วล่ะว่าวิเซริสเนี่ยมีปัญหาเรื่องเอาจะเอาใครมาเป็นรัชทายาทเพราะว่าตอนเนี้ยแคนดิเดตสองคนหลักๆของแกเนี่ยก็มีลูกสาวคนโตเรนีราทาเกเรียนซึ่งเข้าประเด็นเดิมครับผู้หญิงไม่เคยปกครอง Iron Throne มันก็มีคนพยายามจะเฉียงเถียงแทนนะนะแต่ก็มีพวก conservative จำนวนมากครับที่รู้สึกว่าเราจะแหกขนบนี้ไม่ได้อีกหนึ่งคนก็คือไอ้บ้าเดมอนทาเกเรียนซึ่งไอ้บ้าเดมอนทาเกเรียนเนี่ยถ้าเรานึกย้อนไปถึง Game of Thrones เนี่ยเราจะนึกถึงเจมี่แลนนิสเตอร์เจมี่แลนนิสเตอร์ดูเบาไปเลยฮะเพราะไอ้แมตต์สมิธที่เล่นเป็นเดมอนทาเกเรียนเนี่ยเหมือนคนเพี้ยนฮะเหมือนคนโรคจิตมีเป็นไอ้จอมโหดอะแล้วไอ้จอมโหดจะมานั่ง Iron Throne ไม่ได้แน่นอนครับพี่ไม่อยากให้เป็นนั่นก็เกิดความขัดแย้งขึ้นตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะครับ ปมนี้จะหายไปได้ วิเซริสบอกว่าเราต้องมีทายาทที่เป็นผู้ชายถ้าลูกในครรภ์ของเธอคลอดออกมาเป็นผู้ชายเราจะเคลียร์ปมทั้งหมดนี้ได้เลยคือแค่วิเซริสพูดอันนี้ออกมาในซีรีส์เนี่ยผมก็รู้แล้วล่ะครับว่า ไอ้ที่อยู่ในท้องเนี่ยไม่ดีแน่ <laughs> มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างแน่ๆแล้วเมียแกก็ท้องโตมากนะครับคือใกล้คลอดอ่ะ แปดเก้า เดือนผมว่าจะได้แล้วล่ะแล้วระหว่างที่มีการประลองก็มีการประสูติพอดีครับ คือเราเห็นแววไม่ดีตั้งแต่ออตโตไฮทาวเวอร์ไอ้ Hand of the King ของวิเซริสเนี่ยวิ่งมากระซิบแล้วครับว่า King มีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วก็หน้าตาตื่นกันออกไปนะครับพอไปที่ห้องคลอดเรารู้เลยครับว่ามีปัญหาเพราะว่า maester ที่ทำหน้าที่คลอด เด็กไม่กลับหัวโอ้โหปัจจุบันไม่น่าจะมีปัญหานี้แล้วครับเพราะเราผ่าตัดผ่าตัดทำคลอดได้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แต่ย้อนไปเป็นสมัยโบราณแบบนั้นเนี่ย คือเด็กไม่กลับหัวแล้วก็มันก็บรรยายผมไม่รู้คนดูคนอื่นรู้สึกยังไงนะฮะแต่ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหนะ maester ที่ทำคลอดนี่ก็บรรยายละเอียดเหลือเกินเด็กไม่กลับหัวครับพระองค์ ซึ่งพระราชินีพยายามอย่างเต็มที่แต่นั่นก็น่าจะไม่เพียงพอเราให้ยาที่จะทำให้เธอคลอดได้ด้วยใช้ความอดทนอย่างเต็มที่แล้วแต่ความอดทนนั้นก็อาจจะไม่เพียงพอ <laughs> ทรมานทรกรรมเหลือเกินครับจนกระทั่งถึงจุดที่เป็นจุดสำคัญของ episode ที่หนึ่งจุดที่กษัตริย์วิเซริสต้องตัดสินใจจุดที่ maester บอกกับกษัตริย์วิเซริสว่าพระองค์ต้องตัดสินใจเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะตัดสินใจเรื่องที่ไม่มีพ่อคนไหนจะตัดอยากจะตัดสินใจ เสียสละหนึ่งหรือเสียทั้งคู่คือตายเดี่ยวหรือว่าตายคู่ตายเดี่ยวก็เลือกเอาจะเอาคนไหนไว้ <laughs> ได้โปรดนะ คนทำหนังนะอย่าเอา choice แบบนี้มาให้ตัวละครเลือกบ่อยๆมันใจร้ายเกินไปแต่ภายใต้เงื่อนไขที่ดูใจร้ายนี้คนทำ House of the Dragon ไก่คนเขียนไอ้จอร์จ อาร์ อาร์ มาตินใจร้ายไปกว่านั้นอีกครับเพราะ หลังจากทำคลอด แสดงความยินดีด้วยพระองค์และไอ้ maester อุ้มเด็กอยู่นะครับแล้วหน้ามันมองเด็ก แค่เนี้ย แค่นี้นะฮะคือเขาไม่ได้มีการอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้นในฉากนั้นแต่ maester ผมรู้เลย ชิบหายแล้ว <laughs> พังแน่นอน พังแน่นอนก่อนที่สุดท้ายจะไปเฉลยอย่างชัดเจนครับในฉากพิธีศพที่มีทั้งศพผู้ใหญ่และศพเด็กอยู่ในนั้นทั้งตอนของ House of the Dragon ใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการเกริ่นเรื่องราวที่เจ้าหญิงเรนีรา ทาร์แกเรียนจะขึ้นมาเป็นองค์รัชทายาทของกษัตริย์วิเซริส โดยที่มีหลายฝ่ายไม่พอใจหลายฝ่ายไม่เห็นด้วยหลายคนบางคนนึกว่าตำแหน่งนี้ควรจะเป็นของข้า ไม่ใช่ของเจ้า อันนี้แหละครับผมบอกแล้วว่าแค่ตอนแรกตอนเดียวเนี่ยโอ้ร่องรอยรอยร้าวความฉิบหายของไทเกเรียนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับ แต่ปัญหาเดียวครับก็คือผมรู้สึกว่าการดู House of the Dragon อี พี ที่หนึ่งตอนที่หนึ่งเนี่ย เขาเร่งเครื่องมากเลยครับเขาเร่งแบบ four wheel drive เลยอะ สี่คูณสี่ เลยอะคืออย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องมันเยอะมากนะครับถึงแม้จะจัดวางได้อย่างสวยงามก็ตามแต่โอ้โหพี่เร่งอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอแล้วพี่จะไปแผ่วไปผ่อนตอนไหนไหมจะมีสักตอนที่ย้วยไหมหรือพี่จะเร่งแบบนี้ไปจนจบซีรีส์เลย ไม่รู้ครับรู้แต่ว่า House of the Dragon แค่ตอนแรกตอนเดียวกู้ศรัทธาที่สูญเสียไปจาก Game of Thrones ใน ในซีซั่นสุดท้ายกลับมาได้แทบจะสิ้นเชิงเลยครับเขาเรียกว่าเรียกความกระปรี้กระเปร่าในการดูซีรีส์ชุด Game of Thrones ที่ออกมาเป็น spin-off อย่าง House of the Dragon ให้กลับมากระปรี้กระเปร่าเหมือนตอนเราดู Game of Thrones แล้วมัน peak ๆนะครับตอนที่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราดูอาทิตย์ต่ออาทิตย์ใครจะตายใครจะรอดจะตายไหมโอ้ยนี่ตายอะไรแบบนั้นครับคราวนี้กลับมาเป็นแบบนั้นฝีมือผู้กำกับกับบทประพันธ์ของจอร์จอาร์มาตินดีจริงๆครับ มันเรียกจิตวิญญาณแห่ง Game of Thrones เหล่านั้นกลับมาทำให้เรากระปรี้กระเปร่าได้เหมือนเดิมแล้วเราก็รู้สึกอยากดูตอนที่เหลือแบบ อดใจแทบไม่ไหวเลยครับ เราจะกลับมา recap กันแบบนี้ตอนต่อตอนสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับ กับซีรีส์ House of the Dragon หนึ่งใน spin-off จาก Game of Thrones ที่แหม่ดูแล้วอดจะพูดถึงไม่ได้จริงๆนะครับ ใครดูแล้วรู้สึกอย่างไร มีจุดไหนตรงไหนอยากจะร่วมพูดคุยกัน สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาอ่าน จบตอนสอง episode สองเมื่อไหร่ เรากลับมาเจอกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ